กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่าน ครับวันนี้มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องขออภัยนะครับมื้อนี้ มาช่วงบ่ายๆนะครับก็คือช่วงเสาร์นะครับมี งานนะครับติดงานทางโรงเรียนนะครับคุณพ่อคุณแม่ งานอำเภอเคลื่อนที่นะครับ ช่วงเสาร์ นะครับอากาศสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับงาน อำเภอเคลื่อนที่หรือว่าอำเภอยิ้มนะครับ ติดงานช่วงเสาร์ก็เลยมาพบมาเจอกันกับคุณพ่อคุณแม่ช่วงบ่ายๆกัน ครับมาซาดีกว่าบ่มา เอาคำมาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลจะมาสรุปเลขวิ่งสำนักที่เข่าที่แตกครับงวดที่ผ่านมา อ่ายังบ่ได้สรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ อ่าแต่ว่าสุดจับคู่ที่เข่านั่นสรุปไปแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่ามาคลิปนี้คงบ่สายเกินไปนะครับมื้อนี้แค่วันที่สี่เอง สี่มีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันอังคารนะครับที่สี่ อาแอดวิไลจะมาสรุปตัวเลขแนวทางสำนักที่เข่าที่แตกกันนะครับ เริ่มจากสำนักแรกนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ เด่นบนล่างนะครับยังบอผาดนะครับคุณพ่อคุณแม่ งวดที่ผ่านมาครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นมาที่ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ ปรากฏว่าสี่มานะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สี่มาเต็มเต็ม อ่าชุดบนนะครับแตก แปด เก้า สี่ ล่างนะครับห้า สี่ อ่าห้า สี่ นี่คือสถิตินะครับของเซียนสอสลับเงินพารวย ปรากฏว่าสี่มาบนมาล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่สี่มาบนมาล่างนะครับ อ่าบนแตกเก้าสี่ล่างห้าสี่ นะครับ นี่คือเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับสำนักแรกเลย นะครับปรากฏว่านะครับสี่ มาบนมาล่างเพราะว่าเป็นแนวทางบนล่าง เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มารอติดตามกันงวดต่อไปนะครับ แคปหน้าจอดูกันเลยนะครับต่อไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือ เป็นเลขดับแนวทางดับล่างของพ่อกล้วยนะครับ อางวดนี้พ่อกล้วยเอาอยู่นะครับไม่มีห้าสี่นะครับ อาทิตย์ติดหานะครับจะมีแค่ห้าศูนย์ ห้าสอง แปดห้า ศูนย์ห้าแค่นั้นนะครับไม่มี ห้าสี่นะครับถือว่า พ่อกล้วยดับอยู่นะครับนี่คือ ตัวเลขแนวทางดับล่างของพ่อกล้วยนะครับ อ่าต่อไปนะครับเซียนไซสุราษฎร์นะครับคุณพ่อคุณแม่ ติดบน ติดบนนะครับปรากฏว่า แนวทางชุดบนแตกแปดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ปรากฏว่าแปดมาหลักร้อยนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย แปดมาหลักร้อย เก้ามาหลักสิบ ปรากฏว่ามาทั้งสองตัว นะครับแปดมาหลักร้อยเก้ามาหลัก สิบนะครับ นี่คือติดบนของเซียนไซสุราษฎร์นะครับแนวทางของเซียนไซ แอดวิไลลงไห้วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ หลักฐานการลงแนวทาง อ่ะต่อไปครับอันนี้เป็นคลิปนี้เป็นคลิปสรุปเด้อครับแอดวิไลยังบ่สรุปเลขวิ่ง อ่ะเลขติดแม่นๆแล้วก็เลขดับให้เบิ่งกันร่วมในคลิปเดียว ครับนี่เป็นของคุณแม่เกสรหนึ่งมีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นล่าง ห้าหกเก้า ห้าหกเก้าแอดวิไลลงไห้วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่า ห้ามาเต็มๆยังบหลุดนะครับ สำหรับเด่นล่างแม่แกเกสร ล่างแตก ห้าสี่ ปรากฏว่าหามาเต็มๆอ่ายังไม่หลุดนะครับนี่คือแนวทาง เอามาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อ่ะครับต่อไป ซองห้าหมื่นล่างนะครับ ได้นำเสนอแล้วก็ปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับซองห้าหมื่นแอดวิไลสรุปปล่อยไปแล้ว อ่ะงวดที่ผ่านมานะครับได้มาสามกับสี่ล่างแตกห้าสี่ นี่คือซองห้าหมื่นนะครับล่างสี่มาเต็มๆลงไห้วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีหลักฐานการลงพร้อมนะครับ อ่ะต่อไปครับคุณพ่อคุณแม่ อันนี้แอดวิไลลงไห้แล้วเด้อครับปล่อยไปแล้วนะครับซองห้าหมื่นนี่ปล่อยไปแล้วนะครับตั้งแต่ สองวันที่ผ่านมาต่อไปนะครับดับล่างแม่นิดกทมไม่มีนะครับห้าสี่ นะครับมีแต่ศูนย์ห้าแค่นั้นนะครับมีห้าสี่ถือว่าเอาอยู่นะครับลงไห้วันที่ยี่สิบสองครับคุณพ่อคุณแม่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ชุดประหยัดต้นทุนของแม่นิดกทม นะครับติดตามกันต่อไปว่าแม่นิดจะดับอยู่บอ นี่คือสรุปเลขวิ่งเลขติดแล้วก็เลขดับแม่นๆนะครับ อาเซียนไปตามสูตรนะครับถือว่าเปิดตัวครั้งแรก เซียนไปตามสูตรแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ ปรากฏว่า สี่ สี่มาเต็มๆนะครับเลขวิ่ง ไปบนไปล่างเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่น่าเสียดาย นะครับน่าเสียดาย นะครับชุดจับคู่หลุดไปนะครับ ชุดจับคู่หลุดไปเข้ามาติดตามกันต่อ เลขวิ่งเซียนไปตามสูตรนะครับสูตรมาจังไดปล่อยไปแบบนั้น นะครับ จับตาต่อไป ต่อไปอ้อหนองจานนะครับวิ่งเก้ากับแปด วิ่งเก้ากับแปดปรากฏว่า แปดนะครับคุณพ่อคุณแม่ไปหลักร้อย เก้าอยู่หลักสิบนะครับเลขวิ่ง อ่า นะครับน่าเสียดายสุดจับคู่หลุดไปคือกัน สำหรับออนน้องจันแอดวิไลลงไห้วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลนำมาสรุป อาบว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขดับนะครับ จากสำนักต่างๆเอามาสรุปให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ อาช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงรอยต่อนะครับแนวทางรัฐบาลประกาศผลอยู่ อ่ะก็คือแอดวิไลบอกนะครับสำนักใดส่งมาเดี๋ยวทางแอดวิไลจะรีบลงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ที่ทางช่องเราได้ติดตามกันอยู่นี่นะครับ อ่ะซองห้าหมื่นปล่อยไปแล้วเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ ซองห้าหมื่นปล่อยไปแล้วนะครับ ต่องวดกันเลยนะครับได้มาปล่อยมาเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาสี่มาเต็มเต็มล่างแตกห้าสี่ อาครับขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับมาซาดีโกบมานะครับแอดวิไลก็จะพยายามนะครับ หาเวลาเอาตัวเด็กแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อาจจะได้กับเข้ากับมารอติดตามกันนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่ง อาคลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปครับอยู่ดีมีแห้ง ครับจังได้กะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู้ขู่สู้คนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ